สวัสดีค่ะ มีคนถามว่าความเจริญของชีวิตเริ่มต้นที่ตรงไหนนะคะ ถ้าจะว่าแล้วเนี่ยครูขออนุญาตตอบโดยอ้างอิงถึงพระพุทธเจ้านะคะ มงคลของชีวิตพระพุทธเจ้าเริ่มต้นที่ไม่คบคนพาลแล้วก็ให้คบสัตบุรุษก็คือคนที่ดี เวลาที่เราอะค่ะคบคนแบบไหนเราก็จะเป็นคนแบบนั้น อย่างฝรั่งจะมีสุภาษิตว่าคบคนที่พูดถึงไอเดีย พูดถึงความคิด พูดถึงแนวความคิด ไม่คบคนที่พูดถึงคน หรือเรื่องไร้สาระหรือนินทากันนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะต้องทบทวนตัวเองว่าเราคบเพื่อนอย่างไรเราเป็นแบบนั้น ถ้าหากเพื่อนของเราอะค่ะใช้ชีวิตโดยที่ไม่มีเข็มทิศ ไม่มีจุดหมาย ไม่มีเป้าหมาย เท่ากับว่าเราอะก็สามารถที่จะถูกเอ็นเอียงไปได้ ดังนั้นวันนี้นะคะ เดี๋ยวจะหันไปหาเพื่อนนะคะ สิ่งที่ครูทำก็คือครูชอบคนที่ปัญญา ครูชอบคนที่สติปัญญา ชอบสิ่งที่เขาคิด ชอบสิ่งที่เขาประพฤติปฏิบัติ ชอบท่าทีของคนในเวลาที่เขาอะแก้ไขปัญหา เวลาที่เขาพบเจออุปสรรค เราอะค่ะจะรู้จักคนได้ดี เวลาที่เขาอะพบเจออุปสรรคว่าคนคนนั้นมีท่าทีเป็นอย่างไร หลายครั้งเวลาที่ชีวิตอะพบเจอกับอุปสรรคพูดง่ายคือพายุเข้ามา เราก็จะได้เห็นว่าคนแต่ละคนรอบตัวเราอะ what they are made of คือเขาอะประกอบด้วยอะไร บางคนอะก็อ่อนแอเกินไป บางคนอะก็จะได้พิสูจน์ให้ตัวเราอะได้พบว่าเขาอะเป็นคนที่คู่ควรกับการเป็นมิตรแท้ในชีวิตของเราจริงๆ เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าหากต้องการความก้าวหน้าในชีวิต ลองทบทวนคนที่เราอะคบเป็นกัลยาณมิตรดู เพราะจะมีผล กับแนวคิด ความคิด การกระทำ การเผชิญกับสิ่งต่างๆ ชีวิตนะคะ ความไม่รู้เป็นสิ่งที่ขังคนเอาไว้ ผู้คนถูกขังไว้ด้วยความไม่รู้หรือ ignorance ความไม่รู้เกิดจากการที่ไม่เคยเห็น ไม่เคยเจอชีวิตอย่างที่ควรจะเป็น และจินตนาการไปไม่ถึง คนแต่ละคนมีศักยภาพในชีวิตที่สูงมาก ขอเพียงได้มีโอกาสเปิดหัวสมองของตัวเอง ให้ได้เห็นชีวิตชนิดที่คิดไม่ถึง คนคนหนึ่งก็สามารถที่จะพัฒนาไปได้อย่างก้าวไกล การที่มีชีวิตอย่างไม่ได้รับการพัฒนา เป็นชีวิตที่ทานทนได้ยาก แล้วก็ถูกกลืนกินลงไปในทุกๆวัน จะไม่ได้รู้สึกอิ่มเต็มและมีพลังอย่างแท้จริง เพราะฉะนั้นอย่ายอมให้ความไม่รู้ขังเราเอาไว้นะคะ สู้ๆค่ะ นี่พี่ๆนั่งฟังกันใหญ่เลย น่ารักมากนะคะ นี่แหละค่ะกัลยาณมิตรรอบตัวของเราส่งผลให้ชีวิตเราดีค่ะ